วันนี้เราอยู่กันในเกม Mika and the Witch Mountain โลกที่แสนสงบสุขเกินไป สงบสุขมากๆเลยอ่ะโอ้ดูนั่นสิ มองเห็นนั่นไหมเจ้านก อะไรเหรอโอ้ประภาคารไงล่ะประภาคารเอาไว้ส่องแสงทางทะเลไม่ใช่เหรอ เอาไว้ส่องแสงให้กับแม่มดต่างหากล่ะไอ้หนูโอ้ ที่นี่คือที่ฉันจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ล่ะทุกคน ที่นี่คือโรงเรียนเวสมอนที่เราจะได้มาฝึกเวสมนต์ของเราอย่างจริงจังผู้ย่อกระโดดได้ด้วย อุ้ยน่ารักฮัลโหลฮัลโหลไม่มีใครอยู่บ้านเลยแฮะอ๋อมีอยู่หลังบ้านนี่ยังไงเรา ดิฉันนำจดหมายมาส่งนะคะโอ้สวัสดีมิกาสวัสดีค่ะคุณนายออริการี อ๋อนี่อะไรจดหมายอ๋อเป็นจดหมายจากคุณแม่นะคะ ฉันไม่รู้ว่าแม่ของเธอเอาความคิดนั้นมาจากไหนแต่แบบว่านั่นไม่ใช่วิธีการทำงานของที่นี่นะโอ้ดูเหมือนจะไม่รับจดหมายแนะนำตัวจดหมายแนะนำตัวมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะเก่าแก่ในการเข้าโรงเรียนเวทมนต์น่ะ ไม่นะเจ้าเด็กน้อยฉันกำลังถามเธอเกี่ยวกับอุปกรณ์ฝึกหัดของเธออยู่น่ะอ๋อใช่แล้วค่ะฉันมีไม้ขวาดมีหนังสือเวทมนต์แล้วก็ สี paint เหรอแล้วก็ช็อกโกแลตเอามาทำเพื่ออะไรเนี่ยมันอุปกรณ์ฝึกเวทมนต์ตรงไหนได้มิกะแล้วเครื่องรางหัวกะโหลกล่ะอ๋อคุณหมายถึงยันสินะคะฉันมีสิ่งนั้นอยู่ค่ะ ว่าแต่ฉันพักที่ไหนล่ะคะของห้องด้านบนได้ไหมฉันอยากเห็นท้องฟ้ายามค่ำคืนนะคะแมวฉันบอกว่าเราสามารถเห็นดาวตกได้จาก ยอดเขานี้นะคะ ดาวตกฝุ่นของกาแล็กซี่นะทำไมล่ะดุอีกแล้วว่าแต่อาจารย์เรานี่เป็นนกหรือว่าจมูกยาวน่าจะเป็นคนแก่จมูกยาวเฉยๆหรือเปล่าคุณแม่คุณไม่ควรให้เด็กจินตนาการแบบนี้เลยมันจะเป็นความท้าทายแต่ฉันจะทำให้เธอกลายเป็นแม่มดเต็มตัวให้ได้เลยอย่างไรก็ตามเด็กน้อยลูกศิษย์อีกหลายคนได้กระโดดลงจากหน้าผาบนไม้กวาดของเราโอ้ดีแสดงว่าเราจะขี่ไม้กวาดบินได้ใช่ไหมแฮร์รี่พอตเตอร์ปะเนี่ยอยากกลับมาอีกก็คือหมายความว่าเรียนจบแล้วก็อยากกลับมาที่นี่อีกใช่ไหมได้เลยค่ะมันจะไม่เกิดขึ้นกับฉันฉันได้ฝึกซ้อมมาเยอะมากคุณโอลาการีโอ้จริงเหรองั้นมาดูกันดีกว่านี่คือบทเรียนแรกของเธอ ดูเหมือนว่าเขาจะอธิบายว่าถ้าเราบินตกลงไปอ่ะเราจะไม่มีทางได้กลับมาอีกประมาณนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะเฮ้ยเฮ้ยโยนลงนี้เลยเหรอโอ้โหเจ้ละเจ้ละเจ้โอ้ยโอ้โหแบนอ้าววันที่หนึ่งเราต้องใช้เวลากลับขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไม้ขวาดหักโอ้ถูกโยนลงมาแล้วไม้ขวาดก็หักไปเรียบร้อยแล้วเอาละเราลองสำรวจแถวๆนี้ก่อนคุณปาหรือเปล่าวะเนี่ยปาหรือเปล่าฮึบฮึบกระโดดได้เอ้ยเอ้ยอันนี้เก็บได้ item ตรงนี้กระโดดได้ปุ๊บไม่ได้เว้ยไม่ถึงปุ๊บเดี๋ยวเช็คระยะก่อนเฮ้ยแถวด้านหลังมีเครื่องบินตกเดี๋ยวนะเราตกมาจากตรงนี้ฝั่งนี้มันน่าจะเดินเข้าหมู่บ้านโอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงเครื่องบินตกตรงด้านหลังตรงนั้นก่อนตอนนี้มีของให้เก็บอีกแล้วเก็บไว้ก่อนสะสมเอาไว้เหมือนเอาไปแลกรับ skin อะไรอย่างเงี้ยไว้ซื้อของน่าจะเป็น ค่าเงินของเกมนี้หรือเปล่าน้องเต่า น้องเต่า อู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 เฮ้ยลูกปั้น ลงน้ำเฮ้ยลงน้ำไม่ได้โอเคเราต้องน่าจะต้องมีไม้กวาดก่อนไม่เป็นไรงั้นแสดงว่าทางนี้ยังไปไม่ได้โอ้ตัวเปียกเลยตัวเปียกลงน้ำปุ๊บตัวเปียกเลยพายเรือไปได้ไหมไม่ได้เราน่าจะต้องไปหาที่ซ่อมไม้กวาดเฮ้ยโหลโหลโหลน่าจะเก็บได้นะเอาไปเลี้ยงปลาทองเราจะเป็นแม่มดได้เนี่ยเราต้องมีสัตว์วิเศษด้วยหนึ่งตัวใช่ไหมอ้าวนี่คือคนในหมู่บ้านของโรงเรียนเวทมนต์เหรอและนี่คือโรงเรียนเวทมนต์เหรอเอาล่ะคนใจดีคนนี้ได้ทำการซ่อมไม้กวาดให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้องลองบินฮึบนี่ไม้กวาดแล้วก็ฮึบนี่อันนี้เชิดขึ้นอันนี้เชิดขึ้นฮึบอันนี้ลงเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่เชิดขึ้นเชิดขึ้นโอ้โหเฮ้ยมันไม่ได้เชิดได้ตลอดนี่ว่ะฮึบโอเคโอเคฮึบเดี๋ยวฮึบก่อนฮึบเฮ้ยตัวเปียกน้ำตัวเปียกน้ำเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราน่าจะต้องบินจากที่สูงๆเพราะมันจะค่อยๆตกลงตกลงใช่ไหมปึ๊บปึ๊บบินขึ้นไปบินขึ้นบินขึ้นบินขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยเฮ้ยเฮ้ยไปไม่ได้เฮ้ยลมลมโอ้โหลมมันไม่ให้ไปเอ้ยจมน้ำอีกแล้วมันก็ค่อยๆลงค่อยลงอ่ะไม่เป็นไรยังมาถึงตรงนี้ได้อยู่ปึ๊บอันนี้คืออะไรอ่ะแท่นพิธีอะไรสักอย่างเหรอมันไม่ทำงานเราตรงนู้นไปไม่ได้ฝั่งนู้นเครื่องบินตกเราไปไม่ได้เดี๋ยวนะเราต้องไปที่ Town Delivery Company ไปเฮ้ยนี่มันนกของ อาจารย์ของเราใช่ไหมปึ๊บบินปึ๊บได้หนึ่งทีมันกระโดดได้หนึ่งทีปึ๊บเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยล่วงอ้ออันนี้เก็บไม่ได้ขวดอะไรเนี่ยตรงนี้ก็เก็บไม่ได้โอเคไปเราไปหางานของเรากันก่อนดีกว่าแต่ตรงนี้ก็คือพื้นที่ใจดีที่เราซอยซ่อมของให้เรานะดูแผนที่ซิแผนที่ยังดูไม่ได้อะเฮ้ยหมาเฮ้ยตกใจหมดน้องหมาน้องหมารักกันหน่อยอุ้ยน่ารักดูทำเข้าโอเคเดี๋ยวเราไปตามหาก่อนไหนล่ะงานอยู่ตรงไหน ตรงนี้น่าจะเป็นจัตุรัสกลางเมืองว้าวเฮ้ยนี่หรือเปล่านี่ไงเย่เย่เดินทางมาถึงแล้วค่ะ อ๋อแม่สาวน้อยมาที่นี่เพื่อส่งของใช่ไหมใช่แล้วแหละมันน่าจะเป็นงานของฉันน่ะเอาล่ะเราได้รับงานมาเรียบร้อยหลักๆก็คือเราจะต้องนี่รับสินค้าอย่างนี้เราต้องคอยดูแลอย่าให้มันได้รับอุบัติเหตุใดๆกรรไกรไข่ผ้าไหมใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะว่าฉันต้องไปส่งตรงไหน ฉันต้องไปส่งตรง คุณอยู่ไหนเนี่ยนี่เหรอโอ้มาส่งแล้วค่ะเย้ส่งงานแรกก็เรียบร้อยเฮ้ยงานแรกจะน่าจะเป็นงานง่ายๆอย่างนี้แหละแล้วเราก็จะได้งานแบบต่อเนื่องกันไปเลยทางนู้นทางนู้นทางไหนทางไหนทางไหน รอบนี้ให้ไปส่งในน้ำโอ้เราต้องมีไม้กวาดไปด้วยไม้กวาดปุ๊บไปบินต้องคอยระวังด้วยนะต้องคอยระวังด้วยฮึบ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 มาแล้วค่ะฮึบเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนเราต้องระวังสินค้าเสียหายด้วยครับโอ้บริษัทขนส่งจากท้องฟ้ากันเหรอเนี่ยแม่ขอโทษด้วยค่ะทำให้คุณกลัวหรือเปล่าคะฉันชื่อ Mika นะคะพนักงานขนส่งคนใหม่ค่ะ ของคุณปู่ฝากมาส่งนะคะรายงานหลักๆของเราก็คือตอนนี้เราเป็นแม่มดฝึกหัดที่จะต้องมาฝึกวิธีการใช้ไม้กวาดบินรับส่งของไปก่อนโอ้ คืองานแบบต่อเนื่องกันเลยเหรออันนี้เหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไหนต้องสูงๆหน่อยสูงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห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 น้ำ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 เต็มเลยน้ำเต็มเลยเดี๋ยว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 ของมันจะเสียหายโว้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 เอาไปส่งตรงไหนเนี่ยเราต้องระวังของเปียกของหล่นของแตกหักด้วย ฉันต้องเอาไปส่งที่ไหนนะโอ้นี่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 ตรงนี้หรือเปล่าโอ้ตรงนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวางก่อนฮัลโหลสวัสดีค่ะโอ้ดูเหมือนตรงนี้เป็นร้านขายไอศครีมน่ากินจังเลยเราลองเดินสำรวจความสวยงามของเกาะใบนี้กันว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ช่วยเราบินเร็วขึ้นปะเฮ้ยเธอเราโอ้ยเฮ้ยในกระแสลมอยู่ในกระแสลมปึ๊บอุ้ยถูกผักถูกผักว่าแต่แมปเขาขยายไม่ได้เลยเลยแต่ฉันจะรู้ได้ไงเดี๋ยวว่าฉันจะต้องไปส่งที่ใครลมนี้น่าจะดันเราขึ้นได้หรือเปล่าปึ๊บโอ้ยโอ้ยดันขึ้นไม่ได้แง่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทำไอ้นั่นแตกไปทำโหลแตกเมื่อกี้โอ้ไม่สกอสนี่ฉันยังเป็นแม่มดน้อยฝึกหัดอยู่เลยทำไมใช้งานฉันเยอะกันจังเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮึบเราสามารถมาเอาใหม่ได้นะหรือว่าให้เราจับปลาตัวนี้หรือเปล่าปึ๊บปึ๊บไหนอยู่ไหนน้องอยู่ไหนน้องเฮ้ยน้องว่ายหนีน้องว่ายหนีน้องว่ายหนีปึ๊บได้แล้ววึบได้แล้วได้แล้วปึ๊บโอ้โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้แล้วจ้าเอาไปไหนอ๋อไปให้คุณปูโอเคปึ๊บมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้วโอ้โอ้บอกเลยว่าบอกเลยเหนื่อยจริงคุณปู่ค่ะหลานเขาฝากปลามาให้นะคะหนูเก่งใช่ไหมล่ะโอ้ยเหนื่อยสุดๆไปเลยค่ะนี่แค่งานแรกนะเนี่ยแกส่งของไปส่งของมาเอาละอันนี้เอาไปส่งที่ไหนนู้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 นเอาไปส่งมอบให้กับคุณหัวหน้าของเราเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยสาวน้อยเธอมาทำอะไรที่นี่กันล่ะแม่ แบบว่าคุณโนเวลไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะคุณให้ที่อยู่ฉันผิดใช่ไหมคะฮะที่อยู่ผิดเหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอกฉันไม่เคยพลาด คิดก่อน ใช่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 มันเป็นความตั้งใจนะสาวน้อยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการทดสอบนะ จริงด้วยเอาเราโดนหลอกเลยเนี่ยไม่เป็นไรแม้เราจะส่งของผิดแต่เราก็ได้ภารกิจอยู่ดีสรุปแล้วเขาส่งของผิดใครเราเอาของชิ้นเนี้ยไปส่งให้คุณบารัมที่ขายไอศครีมเมื่อกี้ป่ะได้เลยรอบนี้หวังว่าจะถูกคนแล้วนะ Let's go 3 2 1 บินไปเลย ภาพสวยน่ารักโอ้โห ลงมาจู้มาส่งของจ้า สวัสดีค่ะคุณบารัมใช่ไหมคะโอ้นี่เป็นมนุษย์ปลาหรือเปล่าเนี่ยของคุณค่ะเอาละส่งของเรียบร้อยเอาละตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณบารัมจะมีอะไรให้เราช่วยอีกแล้วอ่ะไอศครีมเรมอนเหรอให้เราไปส่ง ตรงนี้ได้เลยมาแล้วสองสาวพี่มาแล้วจ้าโอ้โหว้าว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 เราวิ่งไปดีกว่ามาส่งแล้วเอาไอศครีมมาส่งจ้าไอศครีมเหรอไอศครีมของฉันเหรอเฮ้ยไม่มาสำหรับฉันเย่เย่ ส่งเสร็จแล้วเอาละเรากลับไปที่บริษัทของเราได้เป็นไงบ้างคะฉันทำงานเก่งไหมฮึบฮึบโอ้แม่สาวน้อยฉันกลับมาแล้วค่ะเฮ้ยบอสฉันทำงานเรียบร้อยแล้วจริงเหรอไหนฉันดูสิโอ้ ได้ green stamp กลับมาแล้วเยี่ยมมากโอ้เราไปส่งงานครั้งหนึ่งก็จะได้ตังค์เมื่อกี้ได้ตังค์มาด้วยดีมากดีมากเมื่อกี้รหัสเขาบอกว่าอะไรนะ01 02ปึง เรียบร้อยได้ปลดล็อกชุดใหม่ชุดพนักงานขนส่งเอาละไปใส่ยูนิฟอร์มเดี๋ยวนี้เลยฉันเป็นพนักงานเต็มตัวแล้วเหรอคะ โอ้นี่ไงนี่ใช่ไหมเราสามารถเปลี่ยนชุดอย่างนี้โอ้เราเป็นชุดพนักงานขนส่งเต็มตัวนี่คือชุดดั้งเดิมที่ออกมาจากบ้านคุณแม่แต่ตอนนี้เราเป็นพนักงานขนส่งเต็มตัวแล้วเยี่ยมเลยต่อไปให้เราไปหาใครนะคุณออเลกาอยู่ที่เวิร์กช็อปของนางนางอยู่ไหนล่ะตรงนี้เป็นสถานีรถไฟ น่าจะไม่ใช่ตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวคุณออเลกาเหรอใช่คุณคนแรกหรือเปล่าเดี๋ยวนะนะไปดูก่อนน่าจะเป็นคนที่ซ่อมไม้กวาดให้เราหรือเปล่ามาแล้วค่ะ อ๋อยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะสาวน้อย อะไรอะ basic broom ไม้กวาดแบบพื้นฐานเหรอโอ้ปลดล็อกไม้กวาดใหม่นอกจากชุดแล้วยังได้ไม้กวาดใหม่ด้วยแจ๋วไปเลยค่ะเอาละวันคืนที่แสนชื่นมื่นก็ได้ผ่านพ้นไปเข้าสู่วันที่2แล้วจ้าเช้านี้มีงานอะไรไหมคะคุณบอสดูเหมือนวันนี้จะมีส่งเป็นแคมปิ้งเขาเรียกอะไรนะโคมไฟแคมปิ้งตะเกียงตะเกียงตะเกียงแล้วนั่นอะไรนะว่าววิเศษเหรอทำไมโอ้ยว่าวใครอ่ะบินลอยมาติดเอ้ยข้างบนมีไฟไหม้ด้วยเฮ้ยมีการขนส่งของหายด้วยมันจะทำให้เราได้สแตมป์เพิ่มหมายความว่าเราจะได้ตังค์เพิ่มได้ไม้กวาดพื้นฐานสามารถตามลมแล้วก็ต้านลมได้โอ้แจ๋วสามารถหยิบของได้ทีละ2ชิ้นรหัสเราคือ0102ใช่ไหมจะลืมทุกทีเลยเอาเฮ้ยเดี๋ยว มันมีช็อกโกแลตมีจดหมายของแม่อันนี้ก็คือยันแล้วก็หนังสือเวทมนต์อ๋อฮะอันนี้ต้องรอเสร็จก่อนโอเคเดี๋ยวเราทำทีละอย่างดีกว่าของ ไปส่งทางนู้นไป let's go ไกลจุงโอ้ยโอ้ยหุยของได้รับความเสียหายหนึ่งแย่แล้วแย่แล้วของกำลังเสียหายหนึ่งปึ๊บนี่ไงนี่ไงลอยตามลมแล้วโอเคไปเราจะไปเร็วขึ้นถ้าเราปึ๊บปึ๊บนั่นไงโดนไปสองเฮ้ยโอเคโดนไปสองต้องไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวส่องก่อนนะทำไมไกลจังเลยอ่ะโอ้โหสุดเกาะสุดเกาะเดี๋ยวนะมันเหมือนมีเมฆกั้นตรงนี้จะไปได้หรือเปล่าเราน่าจะต้องอ้อมโอเควัดใจฮึบบินเว้ยตรงนี้เราบินมาตรงเครื่องบินตกได้แล้วโอ้ฝั่งนี้ยังมีคนอีกเพียบเลยอุ้ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ยเอาของไปส่งนี่เดี๋ยวเราต้องเล็งดีๆเล็งดีๆปั๊บโอเค ลอยลอยตรงนี้ได้อยู่โอเคไหลๆแล้วต้องระวังของต้องพยายามไม่ชนกับอะไรถ้าของเสียหายเราก็จะเสียคะแนนอุ้ยน่าเสียดายมากเราทำชนไป2ครั้งฮึบอุ้ยนั่นไงโดนอีกแล้วโอ้ my god นี่ฉันทำอะไรลงไปอ่ะนี่ฉันพลาดบ่อยขนาดนี้เลยแล้วเนี่ยฮึบฮึบฮึบโอ้ยนั่นไงแตกเรียบร้อยฮะพังเรียบร้อยเราไปเอาใหม่ได้ไหมฮึบไปบินกลับไปเอาของใหม่อีกเหมือนตัวเปียกแล้วมันจะบินช้าลงใช่ไหมปึ๊บตรงนี้มีตุ๊กตาต้องเก็บทุกที่ที่เราผ่านไปอุ้ยตรงนี้มีอีกตัวนึงตรงนี้มีอีกตัวนึงเก็บก่อนเก็บก่อนตรงนี้เหมือนของสูญหายเหรอเออใช่ไปดูตรงเครื่องบินกันมีคนประสบอุบัติเหตุไหมคะหนูมาช่วยแล้วค่ะดูเหมือนไม่มีอะไรให้เราเก็บนะตรงนี้น่าจะได้มาเก็บกู้ทีหลังแน่นอนไหนๆก็มาทางนี้แล้วอะเออเราเก็บกู้ว่าวหน่อยไหมปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยว่าวตกว่าวตกอ่ะว่าวค่ะแล้วว่าวเราต้องไปส่งที่ไหนอะเอาไปทีละ2อันเลยใช่ไหมปึ๊บไปบินไปสูงๆหน่อยบินให้มันสูงๆหน่อยแม่หนูแม่หนูโหบินต่ำเหลือเกินโอ้โหชีวิตของการเป็นนักขนส่งไม่ง่ายไม่ง่ายฮึบฮึบโอเคยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ฮึบฮึบโอเคเราลงจากไม้กวาดเฮ้ยเป็นวิธีที่ป้องกันได้นะเนี่ยอย่างนี้ดีปึ๊บอุ้ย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 โดนได้ไงแล้วฉันโดนได้ยังไงปึ๊บลอยขึ้นไปสูงๆก่อนปึ๊บบินกระโดดไปอีกหนึ่งทีไหนนะฉันต้องไปตรงไหนนะแล้วว่าวนี่มันเป็นของใครนี่โอเคเรามาถึงตรงแย่แล้วแย่แล้วเฮ้ยอะไรวิบวับวิบวับอีกแล้วอะไรอ่ะของตกเหรอปึ๊บอะไรอ่ะหินเหรอขอลอยขึ้นไปดูหน่อยได้ไหมปึ๊บลอยไม่ขึ้นเลยนี่หรือเปล่าว่าวของเธอหรือเปล่าไม่ใช่แฮะตะเกียงนี้น่าจะต้องส่งคนข้างบนนู้นเดี๋ยวนะหาทางขึ้นก่อนเราน่าจะต้อง step มาจากฝั่งนู้นหรือเปล่าอุ้ยตอนนี้พื้นที่ลมแรงมากเลยอ่ะเฮ้ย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 ของโอ้โหโดนลมพัดทิ้งปลิวกระเด็นเลยจ้าอุ้ยของจะแตกแล้วว่าขึ้นทางไหนได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวนะหาจุดขึ้นให้ได้ก่อนนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเราขึ้นตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอปึ๊บแล้วก็ไปทางนี้ใช่ไหมลงก่อนลงก่อนไม่ปลอดภัยเลยแล้วก็ไปตาม step ลอยตัวตรงนี้โอเค1 2 3แล้วถึงไหมถึงไหมน่าจะต้องมาตรงนี้ก่อนหรือเปล่าน่าจะต้องมาตรงนี้ก่อน4ปึ๊บแล้วเราลงเลยเราลงเลยโอเคโอ้ my god ขอโทษนะคะ ถึงแม้ว่าแบบมันจะเสียหายไปหน่อยอะเอาเราไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังดีที่ส่งถึงอะนะนี่แค่เลเวลแรกๆเองนะคุณยังแบบยากแล้วอะเดี๋ยวนะว้าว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 เราอยู่ไหนเราโยนทิ้งไว้เดียวไว้โอ้โหลม ว่าวของเราเราโยนว่าวทิ้งไว้แถวนี้ไม่ใช่เหรอลมมันพัดไปแล้วปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยมีน้องกูตายด้วยกูตายน่ารักตรงนี้ขึ้นได้ไหมปึ๊บปึ๊บเฮ้ยกดผิดอ้าย เรากลับไปรายงานผลกันดีกว่าเฮ้ยตรงนี้ลงตรงนี้ลงได้นี่ว่าวอีกอันหนึ่งแล้วว่าววันก่อนหน้านี้ของเราล่ะว่าวผมหายไม่แน่มันอาจจะกลับไปอยู่ตรงเดิมเดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนดีกว่าว่าวอยู่ไหมเฮ้ยว่าวอยู่ว่าวอยู่โอเคมาปึ๊บโอเคได้ส่งว่าวแล้วจ้าแล้วเราต้องเอาว่าวไปส่งที่ใครอ่ะมันเป็นของหายอ่ะส่งตรงนี้เหรอไม่น่าใช่หนูฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวหนูมาวิตรงนี้ลูกแก้ววิเศษเหรอ Magic Orb ว้าวและตรงนี้ล่ะว่าวถ้าเราไม่เอาไปส่งมันก็จะกลับมาที่เดิมใช่ไหมแล้วมันต้องเอาไปส่งที่ใครล่ะคุณเอ้ยไหนหนูถามหน่อยเมื่อกี้หนูส่งของเสร็จแล้วเนี่ยให้หนูอะไรไปอีกเฮ้ยนี่ใจเย็นไม่เห็นมีอะไรให้หนูทำต่อเลยงงมาก หรือเราจะต้องไปหาทางคืนว่าวนั้นก่อนลูกแก้วอันนี้ใช้ยังไงล่ะเนี่ยหรือว่าไปใส่ตรงเกาะนั้นหรือเปล่านี่เกาะอย่างเงี้ยเฮ้ยแตกโอ้โหทีเดียวแตกเนี่ยเอามาใส่อย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวไปลองตามหาใหม่ก่อนโดนได้ทีเดียวต้องใช้ทักษะและฝีมือมากๆหน่อยนะหนูฮึบแล้วตรงนี้ก็มีอะไรอีกก็ไม่รู้เฮ้ยมีลูกแก้วอีกอันหนึ่งเหรอเฮ้ยโอ้ดูเหมือนว่าเป็นที่แลกของที่เรามีไปเก็บไอ้ตุ๊กตาหินมาเนี่ยเฮ้ยมาแลกชุดตรงนี้ได้อุ้ยมีแต่ชุดน่ารักนี่แม่มดน้อยโดเรมีว้าว30เหรอได้เลยเดี๋ยวหนูไปจัดมาก่อนนะเล็งดีๆเล็งดีๆไปรอบเดียวให้มันถึงเลยไป ปึ๊บ3 2 1โดนแล้วนะเฮ้ยเอาหล่นสูงของก็แตกเหรอเอาโอ้ my god ฉันพลาดอีกแล้วงั้นเหรอเชื่อไว้ว่าหล่นจากที่สูงของก็แตกได้ด้วยสำคัญนะเนี่ยระยะนี้ไม่น่าแตกแล้วนะปึ๊บโอเค นี่ไงจริงๆด้วยเอาลูกแก้วใส่เป็นไงเราได้อะไรอ่ะปลดล็อกเป็นอะไรขึ้นมาเรือเหรอเฮ้ยไม่ใช่เหมือนแท่นยิงเหรอปึ๊บเฮ้ยหรือมันยังไม่สมบูรณ์อีแล้วมันใช้ยังไงอ่ะโอ้ปึ๊บไม่ใช่อ่ะมันต้องไม่ได้ใช้อย่างนี้แน่นอนเมืองนี้มันช่างกว้างใหญ่ยิ่งนักแล้วเราจะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่ามันเป็นแบบของใครเขาอ่ะเฮ้ยเอาเข้าไปได้ด้วยเฮ้ยตกโหเจ็บมันทำได้แค่เก็บไว้กับตัวแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยตรงนั้นแท่นบูชาไฟเหรอเฮ้ยลูกแก้วของเพลิงป่ะเฮ้ยเหมือนจะใช่ลูกแก้วเอ้ยแต่เข้าไปไม่ได้อันนี้เป็นลูกแก้วไฟอันแรกเราได้มาเป็นลูกแก้วลมปะแล้วตรงนี้ก็มีคนเบาะแสมันมีแค่ว่าเป็นของเด็กที่ถูกตามใจในเมืองอ่ะเป็นเด็กที่ถูก spoil อ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าเด็กคนไหนเด็กที่ถูก spoil เหรอหรือเด็กสองคนที่ชายหาดนั่นปะที่ก้าวร้าวก้าวร้าวหน่อยแต่เขาใช้คำว่าในเมืองอันนั้นมัน on the beach เธอถูก spoil ไหมไม่เหรอเฮ้ยนี่เปล่าไม่ใช่นี่นะนี่ตุ๊กตารูปปั้นของเราอ้าวยายเด็กสองคนนั้นไม่อยู่แล้วนี่นะเด็กสักคนในเมืองเหรอพวกเธอป่ะเนี่ยไม่ใช่เหรอตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะเหมือนจะเป็นป้ายประกาศถ้าตามหาแมวเจอรับไปเลยโอ้รหัส5505กันเหรอขนส่งอาหารแมวหรือเปล่าโอ้เหมือนเป็นป้ายรับงานอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอ้ฉันได้พยายามวิ่งตามหาจนทั่วเมืองฉันรู้สึกว่าฉันท้อกับภารกิจนี้เอาละไว้ฉันมีแรงกลับมาเมื่อไหร่ค่อยพบเจอกันใหม่ฮึบไอ้แค่ว่าวันเดียวนี่มันหาที่ขนส่งยากเหลือเกินไปแล้วฮะรักนะจ้าทุกคนเฮ้ยตุ๊กตาหินบาย